รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 และผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับ บริษัท S&C Emporium จำกัด โดยชิมไปบ่นไป เต็มใจเสนอ
ยกขยี้ตี 4:40ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการยกโขยงยกขยี้ตี 4:40ค่ะ วันนี้อยู่กับแอปเปิลณัฐิพรนะคะ คุณผู้ชมคงจะตกใจว่าเอ๊ะปกติรายการของเราเนี่ยจะออกไปตามสถานที่ต่างๆ รวมไปถึงตลาดสดต่างๆนะคะ แต่ว่าครั้งนี้อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ในช่วงโควิด -19 เราก็เฝ้าระวังกันอยู่ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยขออยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของเราก่อนนะคะ และจะตามไปหาคุณผู้ชมถึงที่เลยค่ะ ถ้าโควิดซาซาแล้วเนาะแล้ววันนี้นะคะในช่วงยกโขยงติดดาว เราจะพาไปชิมร้านไหนนั้น ถ้าอยากรู้แล้วไปชมกันเลยค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่น
แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี
ยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
เขาว่ามาถึงดอยแม่สลองทั้งที ไม่แวะมาที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงครับ และที่นี่ก็คือภัตตาคารอาหารจีนยูนาน วังพุตานครับ ร้านอาหารร้านนี้นะฮะไม่ใช่มีเพียงแค่เมนูเด็ดของจีนยูนานนั่นก็คือขาหมูมันโถ แต่ว่าร้านวังพุตานนี้นะฮะยังมีเมนูซุกี้ยูนานอีกด้วยนะฮะซึ่งแม่ก็ไม่เคยทานมาก่อน เดี๋ยวเราไปสัมผัสความเป็นยูนาน แล้วก็ไปทำความรู้จักกับซุกี้ยูนานครับ ตามมาเลยครับ ท่านผู้ชมฮะตอนนี้นะครับแบงก์ก็นั่งอยู่กับคุณหยีนะฮะเจ้าของภัตตาคารอาหารจีนยูนานวังพุตาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่หยีฮะก่อนจะตะลึงก่อนจะรับประทานอาหารผมอยาก ทราบความเป็นมาของร้านวังพุตานหน่อยครับ
ค่ะ ถ้าเกิดร้านวังพุตานะคะ เราจะปลูกชามาก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็อาหารทำร้านอาหารก็ประมาณเกือบ 30 ปีแล้วเหมือนกัน ก็จะเป็นอาหารจีนยูนานค่ะ เป็นพวกขาหมูมันโถอะค่ะแล้วสุกี้ก็เพิ่งมาลงเป็นเมื่อ
ฮะ
10 กว่าปีก่อนนะคะ
ครับสุกี้ยูนานมันจะต่างกับสุกี้ที่เราทาน
หม้อไฟใช่ไหมคะ
หม้อไฟบ้านเรายังไงเนี่ยฮะ
ค่ะ ต่างตรงที่หม้อค่ะ เพราะว่าเขาจะเรียงไว้เป็นชั้นชั้นชั้นให้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นเตาถ่านเนาะ
ฮะ อ๋อหมายถึงว่าถ้าเป็นสุกี้ยูนานสูตรต้นตำรับ
ค่ะ ค่ะจะเป็นหม้อไฟใช่ค่ะ
จะเป็นหม้อไฟ
แล้วก็มีถ่านเป็นชั้นชั้นชั้นค่ะแต่ของสูตรคุณแม่คือแกจะต้มน้ำซุปเนี่ยค่ะ
ฮะ
เป็นไก่ดำเคี่ยวอย่างน้อยแบบ
ครับ
4-5 ชั่วโมงเป็นต้นไปอะค่ะดังนั้นน้ำซุปเนี่ยจะมีรสหวานเลยค่ะไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้ว
ฮะ ฮะ อ๋อนี่คือความแตกต่างอย่างหนึ่งนะฮะคือ ถ้าเกิดเป็นสุกี้บ้านเราก็น้ำซุปต้มกระดูกหมูธรรมดา อันนี้เป็นน้ำซุปจากไก่ดำ
ค่ะ ไก่ดำออร์แกนิกใช
แล้วผักเนี่ยฮะที่ทานกับสุกี้ยูนานเนี่ยจะเป็นผักอะไรบ้างครับ
่ ค่ะก็จะมีผักตังโออะค่ะ
ครับ
baby broccoli นะคะยอดถั่วลันเตา
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีเห็ด
เห็ดเข็มทองครับ
เข็มทองค่ะ แล้วก็เห็ดออรินจิเนาะแล้วก็โสมแล้วก็พวกเห็ด
ครับ ครับ
ทอดค่ะ
สองอันนี้ฮะมันคืออะไรครับกินกันยังไงฮะ
อ๋อตัวนี้คือเป็นรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะส่วนตัวนี้เป็นน้ำ จิ้มมาล่าที่คุณแม่ทำเองค่ะ
อ๋อถ้าใครชอบเผ็ดชอบกลิ่นหม่าล่าก็ใส่
ใช่ค่ะสมมติค่ะตักออกมาแล้วก็ใส่มาล่าเข้าไปเหมือนกินมาล่าน้ำซุกี้มาล่า
ลงไปด้วย ครับแนะนำเมนูพร้อมแล้วอยากทานแล้วฮะ
เริ่มเลยไหมคะ
ต้องยังไงฮะเห็นว่าจะต้องใส่อะไรก่อนอะไรหลังด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะใส่โสมตังกุยสดก่อนค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ
ครับนี่คือโสมและใบนี่อะไรฮะ
ใส่ ใบตังกุยค่ะจะลงทีหลังก็ได้ค่ะ
ก็ใส่ อ๋อใส่ตัว
ค่ะใส่ตัวรากก่อน
รากก่อน
ค่ะ ค่ะแล้ว
โสมนี่มันก็จะมีกลิ่นเฉพาะของมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทานได้ด้วยนะคะ
ครับเห็ด
ค่ะตัวถัดไปคือเห็ดหอมสดแล้วก็เผือกทอดลงได้เลย
ทอด
อันนี้จะมีเต้าหู้ทอดด้วยนะคะ
ครับ
ใส่อย่างนี้ไปเลย
โรยไปเลยได้ครับ
ใส่ไปเลย <laughs> แล้วก็ตัวเห็ดออรินจินิดหน่อยก็ได้ค่ะนิดนึงค่ะ
ครับ สักนิดนึงครับ
ค่ะ
ปึ๊บ พอประมาณ
ค่ะประมาณค่ะ
ระหว่างที่เรารอมันเดือดมันสุกเห็นเขาว่าที่วังพุตานเนี่ยไม่ได้มีแค่ให้บริการร้านอาหารอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะเราจะมีเพราะว่าวังพุตานเนี่ยค่ะจะมีไร่ชาเป็นของตัวเองนะคะดังนั้นเราก็จะมีจุดบริการชิมชาจากไร่อะค่ะฟรีค่ะ
ครับ ครับ น้ำเดือดแล้วครับ
อ๋อน้ำเดือดแล้วลงไก่ดำเลยค่ะได้ค่ะ
กลับมาเรื่องกินกันต่อดีกว่าครับ
ช่วยกันค่ะ
ไก่ดำนี่คือ ต้มมาแล้วใช่ไหมฮะ
ต้มมาแล้วค่ะค่ะแล้วก็เราก็ลงไก่บ้านอย่างละนิด
ครับ
ค่ะ ที่ลงตัวนี้ก่อนก็ได้นะคะช่วยกันลง
ได้ฮะ ถ้ามองเผินๆนึกว่า
เต้าลูกชิ้นค่ะเป็นเต้าหู้หมูสดหมูสับ
ลูกชิ้นนะฮะตอนแรก ใส่อันนี้ไก่อะไรนะฮะ
อันนี้หมูชุบแป้งทอดค่ะ
หมูชุบแป้งทอด
ค่ะ
แล้วก็ไข่ยัดไส้
ไข่ยัดไส้ค่ะ
มีเกากี้โรยบนหน้าด้วยนะฮะ
ค่ะจริงๆลงผักได้เลยได้เหมือนกันค่ะแล้วก็เดือดอีกทีนึงก็ทานได้เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ในขณะที่เรากำลังลงผักกันอยู่นี่ผมชักจะ
ผักตั้งโอ
ทนไม่ไหวแล้วนะฮะอยากชิมมากๆนั่งรอเดือดอีกทีนึงใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วก็ถ้าเดือดทีนี้ก็ทานได้เลยค่ะระหว่างรอก็มีผัดหมี่ซั่วยูนานให้นะคะแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้ม
อืม
ผสมกับน้ำจิ้มหม่าล่าก็จะเข้ากันมากเลยค่ะ
ครับ เผ็ดไหมฮะถามก่อน
เผ็ดนิดหน่อยค่ะ เผ็ดไหมคะไม่น่าเผ็ดนะ
เผ็ดไม่มากจริงๆครับ
ไม่มาก
แต่ก็เป็นการเพิ่ม รสชาติ เพิ่มมิติของ รสในหมี่ผัดนะครับบางคนหมี่ผัดก็จะหน้าตาคล้ายกันในหลายๆร้าน
ค่ะ
ตักเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่ได้แล้วครับผม สุกี้ยูนานขอชิมแบบยังไม่ใส่น้ำจิ้มอะไรก่อนนะครับ น้ำซุปมันจะมีกลิ่นไก่
ไก่ใช่ค่ะเป็นไก่ดำเคี่ยวนาน
แล้วก็ มันก็จะหอมไปอีกแบบ
ค่ะ
อย่างน้ำซุปทั่วๆไปน้ำซุปต้มกระดูกหมูมันก็จะ ส่วนใหญ่ที่ทำเนี่ยจะไม่ค่อยได้หอมถึงกระดูกหมูเท่าไหร่มันก็จะจืดๆแล้วก็
อืม ค่ะ
มาอาศัยความหวานของผัดแล้วก็ความหวานของน้ำจิ้ม
ค่ะ
แต่นี่คือซดน้ำซุปนี่ก็คือแบบมีความหวานของไก่อยู่แล้วด้วย
ได้รสไก่ค่ะ
อันนี้คือเต้าหู้ทรงเครื่อง สูตรของทางร้านเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นเต้าหู้หมูสับ มันจะนุ่มๆเห็นไหมคะเพราะเป็นเต้าหู้สดนะคะ
ฮะ เต้าหู้อร่อยมากมีความเป็นเต้าหู้เพราะว่าน้ำจิ้มนี่เป็นสูตรเฉพาะใช่ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเป็นสูตรของคุณแม่ค่ะ
ฮะพี่หญิงครับถ้าท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะแวะมาทานที่ภัตตาคารอาหารจีนยูนานวังพุตานแห่งนี้
ค่ะ
มายังไงครับ
ก็วังพุตานดอยจะอยู่ที่ดอยแม่สลองอะค่ะ
ครับ
จะห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ70กิโลค่ะ
ครับ
ก็มาถึงก็จะอยู่ ติดถนนใหญ่แล้วค่ะสังเกตป้ายค่ะวังพุตานภัตตาคารอาหารวังพุตานค่ะ
ครับ ครับ
ก็โทรมาที่เบอร์มือถือ 0909959695 ค่ะหรือเบอร์โทรศัพท์บ้านก็ 053765094 ค่ะ
ก็สำหรับใครที่มาดอยแม่สลองนะฮะอย่างที่ผมพูดไปว่ามาดอยแม่สลองเนี่ยไม่มารับประทานอาหารที่วังพุตานเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงเพราะว่าเมนูเขาอร่อยแล้วก็หลากหลายจริงๆครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณพี่หยีนะฮะจากร้านวังพุตานนะฮะมาให้ความรู้แล้วก็มาแนะนำเมนูซุกี้ยูนานให้กับเราในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โฮคุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะน่าทานมากๆเลยค่ะถ้าคุณผู้ชมว่างๆหรือพอมีเวลานะคะก็ไปทานที่ร้านนั้นได้เลยนะคะเดี๋ยวแอปเปิลจะแอบตามไปเหมือนกันค่ะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะเรามีตลาดที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับรายการยกโขยงยกขยี้ตี 4:40 ค่ะ
เที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์
สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซี
ของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
กลับเข้ามาสู่ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงนะคะ แน่นอนค่ะว่าตลาดแต่ละที่เนี่ยเขาจะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสินค้า ผู้คนที่มาจับจ่ายใช้สอยหรือว่าเอกลักษณ์ต่างๆ นั่นเองค่ะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งค่ะที่ทุกที่เนี่ยเขามีเหมือนกัน นั่นก็คือทุกคนนะคะต้องทำมาหากินหากินหาใช้ รวมไปถึงทุกคนต้องไปซื้อของกินของใช้กลับมานั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเรามีตลาดสดมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันด้วย แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นไปชมกันเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักที่ตื่นมาชมยกโขยงยกขยี้ตี 4:40ทุกท่าน แล้ววันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เราก็มีตลาดมาแนะนำเผื่อว่าหมดโควิดแล้วคุณผู้ชมอาจจะได้ไปท่องเที่ยวกันได้ และตลาดที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้ก็คือ ตลาดชาวบ้านสันติคีรีดอยแม่สลองจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า ตลาดเช้าของบ้านสันติคีรีดอยแม่สลองแห่งนี้ค่ะ เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวน่าสนใจที่สุดอีกหนึ่งแห่งบนดอยแม่สลอง แล้วก็เป็นศูนย์กลางของผู้คนบนดอยที่มีสินค้าจากชาวบ้านชาวดอยนำผลผลิตทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นผักสดปลอดสารพิษ ผักสดตามธรรมชาติที่หากินได้ยากในเมืองใหญ่ ยังสามารถพบเห็นแล้วก็ซื้อรับประทานได้จากตลาดแห่งนี้ แถมราคาไม่แพงอีกด้วย อาหารการกินต่างๆ ก็มีจำหน่ายสำหรับตลาดเช้าสันติคีรีนี้นะคะ ตั้งอยู่ริมถนนสายเล็ก ซึ่งเป็นถนนสายหลักผ่านหน้าตลาด ซึ่งก็มีพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยภูเขาแต่งชุดประจำถิ่น ออกมาขายสินค้ากันเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยแหละค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่ดอยแม่สลอง ก็อย่าลืมตื่นเช้าเช้าออกมาสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนยามเช้า ที่ตลาดแห่งนี้รับรองเลยนะคะว่า คุณจะมีภาพประทับใจเก็บกลับบ้านอย่างแน่นอนค่ะ เราก็เดินตลาดกันมาสักพักแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เชฟปึงจะต้องโชว์เมนูความอร่อยจากปากซอยกันแล้ว และวันนี้จะเป็นเมนูอะไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับเมนูเคล็ดลับความอร่อยจากปากซอยวันนี้ของผมเป็นเมนูง่ายๆปกติแล้วน้ำจิ้มสุกี้ยากี้เนี่ยส่วนมากจะกินแห้งหรือน้ำแต่สำหรับวันนี้เป็นวันพิเศษของผม ผมจะมานึ่งกับปลาครับผมปกติแล้วปลานี่เขาจะนึ่งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนึ่งมะนาววันนี้ผมเปลี่ยนเป็นนึ่งสุกี้ยากี้ดีกว่าครับ ส่วนผสมวันนี้ผมใช้ปลากระพงขาวครับ ผักกาดขาว วุ้นเส้นผักบุ้ง ต้นหอมขึ้นช่าย กระเทียมมะเขือเทศแล้วก็มะนาวครับผมสำหรับวันนี้ผมจะใช้สูตรจัดจ้านเลยครับสูตรพริกกะเหรี่ยงครับ ก่อนอื่นผมก็จะนำผัก ต่างๆมาเรียงครับ ผักพวกนี้ก็คือผักที่กินกับ สุกี้ยากี้ทั่วๆไปที่เคยกินมาครับ วุ้นเส้นผักกาดขาว แล้วก็ ต้นหอมขึ้นช่ายแล้วก็ ต้นหอม ครับผมอันนี้เมนูง่ายๆหลังจากนั้น ผมก็จะนำปลามาวางบนผักครับ ตอนนี้ผมจะทำน้ำจิ้มสุกี้ลงไปราดครับ อันนี้ง่ายๆครับผมใช้พริกกะเหรี่ยงครับสูตรเผ็ดมากครับ ตอนนี้ น้ำจิ้มสุกี้นี้จะเข้มข้นไปครับผมจะทำเจือจางโดยการผมจะผสมน้ำซุปลงไปครับ ผมก็จะคนน้ำซุปกับน้ำจิ้มสุกี้ยากี้ของผมให้เข้ากันถ้าคนไหนชอบเผ็ดก็ใช้สูตรพริกกะเหรี่ยงครับ หลังจากเข้ากันเรียบร้อยครับ ผมก็จะเทลงไปในตัวปลา อันนี้เป็นเมนูง่ายๆครับผม จากนั้นผมก็จะโรยด้วยกระเทียมสำหรับวันนี้ผมจะสไลด์เป็นแผ่นๆครับกระเทียม แล้วก็สีสันครับวันนี้ผมใช้มะเขือเทศโรยครับ เพื่อเพิ่มความน่ารับประทานอีกครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะนำไปนึ่งครับ อันนี้นึ่งด้วยน้ำเดือดประมาณ10 นาทีครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้
เรียบร้อยแล้วครับ10 นาทีปลานึ่งสุกี้ยากี้ของผมครับ หลังจากนี้ไปผมก็จะแต่งด้วย
ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ
มะนาวครับ แล้วก็ยอดผักชีครับ
อาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกขยงยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่นะท่านที่เคารพ
เรียบร้อยแล้วครับเมนูเคล็ดลับความอร่อยจากปากซอยของผมวันนี้ง่ายๆครับ
ยกกันไป ยกขยงฟอร์มใหญ่ ตื่นแต่เช้าไป
ปลานึ่งสุกี้ยากี้ครับ
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40
โอ้โฮเคล็ดลับจากปากซอยของเชฟปึงน่าทานมากๆเลยคุณผู้ชมคะแต่ว่าช่วงหน้านะคะเชฟปึงยังมีอีกหนึ่งเมนูรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
ของอร่อยทั่วแผ่นดินไทย
เอาละค่ะ
ก่อนอื่นครับผมก็จะหมักไก่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะหมักด้วยกระเทียมสับครับ
ค่ะเชฟปึง
สลายสลบยกขยี้สุขี
ใส่กระเทียมลงไป
ครับผมแล้วก็
ค่ะ
น้ำมันหอยครับ
ค่ะตามด้วยน้ำมันหอยนะคะคุณผู้ชม
ไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
กลับเข้ามาสู่ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงนะคะวันนี้ค่ะเชฟปึงก็ยังมีเมนูดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเดิมค่ะแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปหาเชฟปึงกันเลยค่ะสวัสดีค่ะเชฟปึง
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะ
วันนี้มีเมนูหยุดเชื้อเพื่อชาติครับ
โอ้โห
ผมเป็นเมนูง่ายๆครับวันนี้เป็นเมนูไก่ทอดหม่าล่าครับ
ค่ะ นี่โอ้โหแค่ฟังชื่อก็อยากจะทานอยากจะลิ้มรสกันแล้วค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะคุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะกับเมนูวันนี้เชฟปึงพร้อมไหมคะ
ใช่ครับ ผมพร้อมครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ส่วนผสมของผมก็ต้องมีปีกไก่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
มีกระเทียม น้ำมันหอยครับผมแล้วก็มีแป้งมันแป้งทอดกรอบ
ค่ะ
พริกไทยดำ
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญครับวันนี้ผมใช้ผงมาล่าด้วยครับผม
มีผงหม่าล่าด้วยค่ะ
ครับผมและที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้ผมใช้ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ
ก่อนอื่นครับผมก็จะหมักไก่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะหมักด้วยกระเทียมสับครับ
ค่ะเชฟปึง ใส่กระเทียมลงไป
ครับผมแล้วก็
ค่ะ
น้ำมันหอยครับ
ค่ะตามด้วยน้ำมันหอยนะคะคุณผู้ชม
ครับผม พริกไทยดำครับ
พริกไทยดำค่ะ
ครับผมจะคลุกเคล้าให้ทั่วครับหมักไว้
อ๋อ
ครับผม
ต้องคลุกให้ทั่วให้เข้าเนื้อใช่ไหมคะเชฟปึง
ใช่ครับผมให้เข้าเนื้อกันครับผม
รสชาติจะได้อร่อยด้วยเนาะ
ใช่ครับผม โอเคตอนนี้ว่าผมก็จะหมักทิ้งไว้ก่อนครับผม
ค่ะ
หลังจากนั้นผมก็จะมาตีแป้งครับ
นี่
ส่วนผสมของผม
ค่ะ
ก็จะใช้แป้งทอดกรอบครับ
ค่ะ
1ถ้วยครับ
หนึ่งถ้วย
แล้วก็แป้งมันครับ
ค่ะ ค่ะ
1ถ้วยครับ1ต่อ1ดีกว่าครับพูดง่ายๆเลย1ต่อ 1 ครับผม
1 ต่อ 1ง่ายๆจำได้ง่ายด้วย
ครับผม
ค่ะ
ผมจะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับผม
ค่ะต้องให้แป้งเข้ากันด้วย
ครับผมใช่ครับผมหลังจากนั้นผมก็จะใส่น้ำเปล่าครับผม
ค่ะใส่เยอะไหมคะเชฟปึงน้ำเปล่า
ใส่คือให้เหลวไปครับให้พอเนื้อแป้งจับกับปีกไก่ครับ
ค่ะ อืม โอ้โฮอย่าลืมต้องคนให้เข้ากันด้วยนะคะแป้งกับน้ำ
ครับผม อันนี้คนให้เข้ากันเพราะว่าถ้าคนไม่ละเอียดเนี่ยมันจะติดเป็นมันจะเป็นเม็ดลักษณะแป้งจะเป็นเม็ดมันไม่เนียนครับ
อ๋อ ค่ะแล้วมันจะเป็นก้อนๆด้วย
ใช่ครับผม
อา เริ่มเข้ากันแล้วค่ะ
อันนี้มันจะเนียนครับลักษณะจะเป็นเนียนจะไม่เป็นเม็ดครับ
อา จะละเอียดแล้วนะคะแบบนี้เนาะ
ครับผมเนียนละเอียดครับผม
ค่ะ
ต่อจากนั้นผมก็จะนำไก่ที่ผมหมักใส่ลงไปครับ
ค่ะ ค่ะ ใส่ไก่ลงไปแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ โอ้โฮ
คลุกเคล้าให้ทั่วครับผม
เนื้อละเอียดเนียนขาวจั๊วะเลยค่ะคุณผู้ชม อดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะอีกแป๊บหนึ่งจะลงกระทะแล้วค่ะ
ครับ อันนี้ว่าเราคลุกไปแล้วเนี่ยสมมติว่าถ้าเราทำในปริมาณที่เยอะๆ
ค่ะ อาๆ
เราสามารถทำทีเดียวเยอะๆเลยนะแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นไว้
อ้าวได้ด้วยเหรอคะเจ๊ปึง
ครับผมแล้วมันจะยิ่งอร่อยเพราะว่ารสชาติหรือน้ำซอสที่เราหมักเนี่ย
อา
มันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อปีกไก่
อ๋อ
ใช่ครับ
แบบนี้เอง
แล้วก็นึกวันไหนเราอยากจะกิน
ค่ะ
ไม่มีอะไรกินเราสามารถจับนำมาทอดได้เลยครับ
อาๆๆเราก็มาทอดทีหลังได้
ครับผม แล้วแต่สำหรับวันนี้ผมจะใส่ผงมาล่าครับผม
ค่ะ
สำหรับวันนี้ผมก็จะใส่แป้งทอดกรอบครับ
แป้งทอดกรอบด้วยแล้วก็ผงหม่าล่าด้วยอุ๊ยนี่ของโปรดเลยค่ะผงหม่าล่าอร่อย
ครับผม ครับผมแล้วก็ผงมาล่าครับผม
ค่ะตอนนี้หาซื้อง่ายขึ้นด้วยนะคะผงหม่าล่า
ใช่ครับผมผงมาล่าหาซื้อสะดวกง่ายขึ้นครับผม
ค่ะ ยิ่งตลาดสดนี่โอ้โฮมีแทบทุกร้านเลยค่ะ
ใช่ครับผม
อา
อันนี้ผมก็จะคลุกให้เข้ากัน
ค่ะ
อันนี้ผงมาล่ากับแป้งนี่คลุกเคล้ากันทั่วเรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะต้องให้ทั่วด้วยใช่ไหมคะโอเค
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมก็จับใส่ไก่ลงไปครับ
ค่ะ จับไก่แล้วค่ะใส่ลงไปแล้ว
ใส่ไก่ลงไปเลยครับ
ใส่ทีเดียวเลยใช่ไหมคะเชฟปึง
ใช่ครับผมใส่ทีเดียวครับผม
ค่ะ
ไอ้น้ำแป้งที่เหลือกับซอสที่เหลือเราไม่ต้องทิ้งเราก็ไปซื้อปีกไก่มาเพิ่ม
โอ้โห แล้วก็มาใส่ได้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ก่อนอะไรอย่างนี้
ใส่ได้ครับผม แช่ตู้เย็นไว้ก่อนครับ
ค่ะ โอ้โห เนาะเพราะบางคนไม่รู้จะเททิ้งเนาะเสียดายนะคะแต่น้ำยังใช้ได้นะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมบางคนก็ไม่ได้ทิ้ง อันนี้เราก็เขย่าให้เข้ากัน
นี่โอ้โหอันนี้เคล็ดความอร่อยค่ะ
ครับผม
ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
เราไปดูการทอดแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ โอ้ฟูขึ้นมาเลยค่ะ โอ้โหเชฟปึงคะปีกไข่ก็น่าทานมากเลยแต่ว่านี่ค่ะนมหนองโพค่ะนมโคแท้ๆเลยนะคะเมื่อเราไปตลาดนะคะเราก็จะนำไปแจกจ่ายให้พี่น้องชาวตลาดสดทุกท่านเลยละค่ะที่สำคัญนะคะทานปุ๊บสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วนะคะยังช่วยเหลือเกษตรกรอีกด้วยค่ะ
ครับผม อันนี้ผมใช้ไฟอ่อนเดี๋ยวสักพักผมก็จะเริ่มไฟขึ้นเร่งไฟขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ อ๋อก็คือต้องใช้ไฟอ่อนก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มไฟขึ้นใช่ไหมเชฟปึง
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
สีเหลืองสีสวยมากเลยอ่ะเชฟปึง
ไม้สีเลยทอนครับผม ครับผม
น่าทานมากอันนี้กรอบนอกนุ่มในด้วยไหมคะ
ครับผมประกอบนอกนุ่มในครับผม
อย่าลืมนะคะชมเสร็จแล้วเนี่ยใครอยากทานไก่ทอดมาล่าเนี่ยไปเลยค่ะตลาดสดไปหาซื้อวัตถุดิบมาทำกันได้เลยไก่มาล่าหาซื้อง่ายมากรวมไปถึงแป้งต่างๆด้วยค่ะ ใกล้แล้วค่ะสีเริ่มเหลืองแล้วค่ะเชฟปึงเนาะ
ครับผมครับผม
เริ่มสีทองขึ้นมาแล้ว อย่างนี้เราจะดูยังไงคะเชฟปึงดูแค่สีเหรอคะ
อันนี้ดูทั้งสีแต่ว่าเราถ้าเราจะดูว่าสุกข้างในว่าสุกหรือไม่สุกเนี่ย
อ่า ค่ะ
เราใช้มีดหรือไม้จิ้มลงไปในเนื้อไก่ครับผม
อ๋อจิ้มลงไปเลย
ครับผมถ้ามีเลือดออกมานี่แสดงว่าไม่สุกครับ
ไม่สุกแต่ถ้าไม่มีก็คือสุกแล้วนะ
ใช่ครับ สุกแล้วครับผม
โอเคค่ะ โอ้โหเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวรอเชฟปึงต้องผึ่งให้แบบสะเด็ดน้ำมันก่อนไหมคะ
คือให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนครับผมจะได้สุขภาพครับเพื่อสุขภาพครับ
ค่ะ เอาได้เลยค่ะเชฟปึง
ทานกับน้ำจิ้มไก่ครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
โอ้ต้องยี่ห้อนี้เท่านั้นนะคะรสชาติกลมกล่อมแล้วก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
โอ้โหมาแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวแอปเปิลขอเก็บภาพสวยๆไว้ก่อนนะคะเชฟปึงโอ้โหสวยมากคมชัดแล้วก็แสงสวยอีกด้วยค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับไก่ทอดหม่าล่าครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใส
สุดท้ายนี้นะคะแอปเปิลและเชฟปึงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วสุดท้ายนี้นะคะขอกล่าวคำว่า
ยกขโยงยกขยี้ตี 4:40ครับ
ยกขยงยกขยี้ตี 4:40 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40